ชีวิตเดี๋ยวนี้นะครับยังไงเนี่ยก็ต้องคู่กับความเชื่อนะครับผมเฮ้ยผมเนี่ยก็อยากจะให้สาวๆเนี่ยมาหลงเสน่ห์ของผมเหลือเกินว่าแต่เดี๋ยวผมต้องท่องคาถาซะหน่อยดีกว่าเผื่อจะได้เจอสาวสวยๆนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เพียง ท่องคาถาเนี่ยคงช่วยอะไรไม่ได้จริงๆครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าที่ผมมาที่นี่เนี่ยเพราะเขาบอกว่าที่นี่เขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่จะช่วยให้ผมเนี่ยมีเสน่ห์มนต์ขลังคงกระพันชาตรี เข้าใจฮะ
คุณแชมป์จะรับเค้กอะไรดีคะ เรามีทั้งใบเตยนมสดช็อกโกแลตนะคะ
เอ้าคือผมมาเช่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเพื่อเอาไปบูชาให้ชีวิตของผมเนี่ยมันดีขึ้น
เรามีทุกอย่างเลยค่ะคุณแชมป์ยันเมตตามหานิยมนะคะ เสือยันเสือเพ่นหรือว่ากุมารทองก็มีนะคะ
อย่าบอกนะว่าที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นี่คือเค้กสายมู
ใช่ค่ะทั้งหมดที่เราพูดกันคือเค้กสายมูทั้งหมดนี้เลยค่ะ
ไอ้ ยะ
คิดถึงเบเกอรี่นะครับเป็นร้านเค้กชื่อดังของจังหวัดบุรีรัมย์ครับเปิดมานานกว่า 11 ปี มีมากกว่า 10 สาขาทั่วประเทศ เรื่องรสชาติและคุณภาพเป็นที่รู้กันของลูกค้าว่าร้านนี้ดีมาตลอด แต่ที่น่าทึ่งสุดๆ ก็ไอเดียของคุณฟ้าเจ้าของร้านนี่แหละครับ ที่คิดเอาเรื่องวัตถุมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาตกแต่งอยู่บนเค้กครับ ซึ่งถือว่าเป็นเค้กสายมูเจ้าแรกๆของประเทศไทย สร้างความแปลกใหม่ในวงการเค้ก แบบนี้รับรองว่าสั่งไปให้เจ้าของวันเกิด เปิดกล่องมาต้องทึ่งอย่างแน่นอน
ของเรานะคะมีเค้กยันนะคะเค้กยันนี่เป็นที่นิยมมากแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
โอ้โห อ่า
คงกระพันชาตรีนะคะ
ครับผม
ถ้าเกิดน้องแชมป์นะคะ อยากหนังเหนียวเคี้ยวไม่เข้านะคะ มียันเสือเพ่นนะคะมีด้วยนะคะวาดเหมือนมาก
โอ้โห มีหมด
จะเน้นบูชาก็ได้นะคะเรามีกุมารทองค่ะ
เอาสายบูชา
ถ้าจะลองชิมก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำตาลนะคะ ตัวนี้เป็นแม่นางกวักของเรานะคะอวบอิ่มมากค่ะ
ครับ
เก็บเงินเก็บทองนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้กำลังฮิตมากเลยค่ะ ไอ้ไข่นะคะเด็กวัดเจดีย์ของเรานะคะ
ครับ
ก็เก็บไอ้ไข่ไว้บูชาได้นะคะแล้วก็หุ่นผูกจิตนะคะ
โอ้โหอันนี้ เฮ้ย
ผัวรักผัวหลงนะคะ ตัวนี้
แต่ก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มีไปจนถึงกระทั่งเค้กหน้ากรุพระ คือพระระดับราคา100 ล้าน พระดัง พระที่เซียนต้องมี คุณฟ้าก็นำมาสร้างสรรค์บนหน้าเค้ก
มีอะไรบ้างเนี่ยอย่างพระเครื่องที่เราเห็นอยู่
มีพระดังๆเลยนะคะ
ในนี้
ที่เซียนพระจะต้องมีนะคะ
ครับผม อ่า
ก็จะมีทั้งพระสมเด็จนะคะสององค์ด้านข้างพระสมเด็จแล้วก็มีพระซุ้มกอนะคะ
อืม เหมือนมาก ครับ
มีหลวงปู่ทวดนะคะ
ครับ
สมเด็จจิตรลดานะคะ แล้วก็พระปิดตา
ฮะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะต้องมีเลยค่ะก็คือไอ้ไข่นะคะเด็กวัดเจดีย์เรามีครบเลยค่ะ
ไอ้ไข่ โอ้โห
ก้อนนี้ก้อนเดียวนะคะกลุ่มมหาสมบัติ100 ล้านค่ะ
ก็อันนี้คือสามารถทานได้ไม่ใช่เป็นพระเครื่องจริงๆแล้วมาวางไว้ไม่ใช่
ทานได้ค่ะเป็นน้ำตาลค่ะ
โอ้แต่
นี่เป็นน้ำตาลปั้นค่ะ
ทำได้เหมือนมาก
แล้วก็ตัดทองนะคะ
เหมือนจริง
และที่ทำแบบนี้ก็ไม่ได้มีเจตนาลบหลู่นะครับแต่ทำเพื่อเสมือนเป็นการมอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตแม่แต่มาเป็นองค์แบบนี้ผมว่าคนรับนี่คงจะกินแต่เนื้อเค้กครับส่วนพระนี่นำไปขึ้นหิ้งไว้กราบไหว้บูชาซะมากกว่าละมั้งเนี่ย
เค้กแต่ละอันเนี่ยก็จะมี detail ทั้งนั้นแต่อันนี้หลายคนอาจจะดูว่าเฮ้ยมันมีแค่สลากกินแบ่งเหรอแต่ที่จริงไม่ใช่
มีค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ค่ะเพราะว่ามีความพิเศษซ่อนอยู่ค่ะน้องแชมป์ลองดึงดูได้เลยค่ะดึงขึ้นมาตรง
มัน ตรงนี้ ตรงนี้
Happy Birthday
นี่เค้กลอตเตอรี่นะครับผมโอ้ยให้พ่อให้แม่เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนี่เฮ้ยเฮ้ย ไป304 5 6 7โอ้โหยังไม่หมดยังไม่หมดครับคุณผู้ชมจะสุดแล้ว
นี่แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะว่าลูกค้าจะมีงบมาให้เราเท่าไหร่นะคะ
โอ้โห มีเยอะแยะขนาดนี้ผมถามถึงไอเดียดีกว่าพี่ฟ้ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
คนไทยเราก็คือมีความเชื่อมานานมากเกี่ยวกับเรื่องแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะหลายๆอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าเวลาเรามอบเค้กให้ถ้าเป็นเค้กเดิมๆเค้กผลไม้เค้กดอกไม้เนี่ยมันก็ดูธรรมดาไปละเราน่าจะเอาความเชื่อนั้นนะคะของคนไทยโบราณมารวมกันแต่ว่าทำเป็นความน่ารักก็เลยเกิดไอเดียเค้กสายมูหรือว่าเค้กสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้ค่ะขึ้นค่ะน้องแชมป์
ครับ
สำหรับการแต่งหน้าเค้กจะมีด้วยกัน2แบบคือเค้กที่ใช้ฝีมือการวาดโดยมีมือหนึ่งในการวาดหน้าเค้กคือพี่โฉมและอีกวิธีก็คือเค้กปั้นมือครับถ้าเป็นการปั้นก็ต้องคุณละมุดครับ
พี่โฉมเนี่ยมีวาดอะไรมาบ้างแล้ว
ก็จะเป็นรูปเหมือน
อืม
รูปการ์ตูน
ครับ
แล้วก็ตามแบบที่ลูกค้าสั่งมา
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำยันอันไหนดี
อันนี้จะเป็นแคล้วคลาดครับ
พี่โฉมครับลงมือเขียนอักขระขอมราวกับอาจารย์จอมขมังเวทครับแม่แต่ที่เห็นแบบนี้ไม่ใช่จะวาดกันง่ายๆครับเพราะที่กำลังวาดอยู่นั้นมันคือเนื้อครีมบีบไปบนหน้าเค้กถ้าพลาดหรือผิดนิดเดียวก็ต้องทำใหม่ทันทีครับ
การวาดโดยใช้ครีมเนี่ยค่ะมันก็จะมีหนึ่งอุณหภูมิในมือของเรา
อืม
ช้าก็ไม่ได้ช้าไปครีมในมือเราก็จะละลายพอมันละลายไปแล้วเนี่ยค่ะเส้นมันก็จะไม่เป็นเส้นแล้วและในขณะเดียวกันเนี่ยมือเราวางลงบนเค้กไม่ได้
ครับ อ๋อใช่
เราต้องยกมือเนี่ยค่ะตลอดเวลาคนที่เขียนเนี่ยบางทีเขาต้องเกร็งอยู่หลายๆชั่วโมง 4-5 ชั่วโมง
และก็มาถึงวิธีการตกแต่งหน้าเค้กสายมูด้วยการปั้นวิธีการนี้เป็นการทำเลียนแบบการทำคุณไสยให้คนรักคนหลงโดยปั้นตุ๊กตาผู้หญิงและผู้ชายผูกมัดด้วยสายสิญจน์ซึ่งคุณละมุดนี่จะใช้น้ำตาลปั้นด้วยมือทุกขั้นตอนครับ
นี่ครับคุณผู้ชมได้มาแล้วตุ๊กตาผูกจิตรักกูลงกูรักกูลงกู เราก็ต้องมาให้มันขลังขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับโดยการที่จะลงรักปิดทองนะครับเป็นทองคำเปลวนะครับที่สามารถทานได้นะครับผมเสร็จแล้วเค้กสายมูรักกูหลงกูนี่ นี่คุณผู้ชมครับอันนี้นะครับผมคือนางกวักแบบเขาเรียกว่าเป็นต้นแบบนะครับผมอันนี้คือของจริงอันนี้คือจำลองขึ้นมาเก็บรายละเอียด detail เนี่ยได้โอ้โหเหมือนมากส่วนไหนฮะที่ปั้นยากที่สุด
ในส่วนของใบหน้าค่ะ
ใบหน้าทำไมฮะ
เราต้องใส่ลูกตาเขาให้เหมือน มีขนตาของเขาให้เหมือนในรูปที่เราได้มาค่ะ
อย่างนางกวักอันเนี้ยคือใช้เวลาเท่าไหร่ในการ
อันนี้1วันค่ะ
1 วันเต็มๆ
1 วันค่ะ
วันนี้เนี่ยรายการเรามาทั้งทีครับพิเศษสุดๆโอ้ถ้าลายแบบนี้ครับลายโลโก้ไทยทึ่งของเราเนี่ยคิดถึงเบเกอรี่เนี่ยสามารถทำได้ไหมฮะ
ค่ะ ทำได้เลยค่ะ
เฮ้ย
สำหรับรายการไทยทึ่งนะคะเป็นของขวัญให้เลยค่ะเราทำให้
อันนี้คืองานวาดทั้งหมดไม่ได้บอกว่าใช้เครื่องคอมพิวเตอร์แบบ
งานวาดทั้งหมดเลยค่ะไม่ได้ปริ้นอะไรค่ะลายไทยรายละเอียดต่างๆนะคะทุกอย่างนี่ใช้มือวาดเลยค่ะ
ดูครับคุณผู้ชมครับว่าความเหมือนเนี่ยมันเหมือนขนาดไหน
ค่ะ
แม้กระทั่งตัว background ของตัวยักษ์เองเนี่ยคือรายละเอียดก็ยังเก็บได้ดีมากเลยนะฮะ มาถึงคิดถึงเบเกอรี่นะครับทั้งทีเนี่ยผมก็ต้องมาขอชิมเค้กสายมูกันหน่อยดีกว่าผมอยากจะคงกระพัน
ค่ะนี่เป็นเค้ก signature ของเรานะคะก็คือจะเป็นเค้กเนื้อใบเตย
เนื้อใบเตยนี่
นะคะเดี๋ยวเราจะให้ชิมกันนะคะว่า
ครับ โอ
รสชาติเค้กเป็นยัง้ไงบ้าง ใบเตยที่ลูกค้าเห็นนี่ก็คือเป็นน้ำใบเตยแท้ๆจริงๆนะคะกลิ่นเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าทานจะรู้เลยว่ากลิ่นมันเป็นใบเตยจากธรรมชาติ
ฮะ มันนิ่มมันละมุนมากครับคุณผู้ชมครับกลิ่นใบเตยนี่ตีขึ้นจมูกเลยมันไม่หวานมากจะมีความพอดีกลมกล่อมครับคุณผู้ชมครับถือว่าอร่อยมาก
ค่ะ
นี่แหละครับ ยุคนี้สมัยนี้เขาจะขายอะไรมันต้องมีความต่างสร้างจุดขายอย่างเค้กสายมูของร้านคิดถึงเบเกอรี่เจ้านี้ก็กล้าคิดและก็กล้าลงมือทำครับ พวกเราชาวไทยทึ่งก็ขอให้ออเดอร์ปังๆ ขายดิบขายดีเฮงๆกันเลยนะครับ
และนี่ครับคือเค้กสายมูนะครับที่รวมความเชื่อนะครับแล้วก็รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บนหน้าเค้กนะครับและนี่คือเค้กสายมู